ผลิตภัณฑ์น้ำผักและผลไม้แบบซองชงพร้อมดื่ม มีวิตามินซีสูงมาก มาสุขภาพดีด้วยกันเถอะค่ะ ประโยชน์ของการดื่มน้ำผักและผลไม้ การดื่มน้ำผักและผลไม้อย่างถูกวิธี ทุกคนคงทราบดีอยู่แล้วว่า การดื่มน้ำผักผลไม้นั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่อาจไม่ทราบว่าผลไม้แต่ละชนิดมีประโยชน์อย่างไร ไม่รู้ว่าผลไม้บางชนิดนั้นต้องดื่มสดๆเท่านั้น จึงจะให้คุณค่าทางโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพและผิวพรรณ ประโยชน์ของผักและผลไม้ ผักและผลไม้ ให้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย การดื่มน้ำผักผลไม้ทำให้ร่างกายได้รับทั้งวิตามินและเกลือแร่ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร เป็นเครื่องดื่มที่ย่อยง่าย และยังมีผลการวิจัยระบุอีกว่า สารอาหารที่สำคัญที่มีในผัก ช่วยขจัดสารพิษในร่างกาย ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และต่อต้าน อนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดริ้วรอยแลดูแก่ก่อนวัย ประโยชน์หลักๆของการดื่มน้ำผลไม้ได้แก่ การดื่มน้ำผลไม้ช่วยให้ล้างสารพิษในร่างกาย ในน้ำผักและผลไม้ปั่น มีสารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย ในน้ำผักผลไม้นั้นยังมีกรดโฟลิก ซึ่งช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนแห่งความสุข ช่วยให้อารมณ์ร่าเริงแจ่มใส และป้องกันความเครียดได้อีกด้วยค่ะ น้ำผักผลไม้นะคะยัง อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มอัตราการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ในน้ำผักผลไม้ มีวิตามินซีที่สูงมาก ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง และยังชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย การดื่มน้ำผักผลไม้นั้น ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง และปรับตัวจากการอาการป่วยได้เร็วด้วยค่ะ สำหรับการดื่มน้ำผักผลไม้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้น ควรดื่มให้ได้วันละ 2 ชนิดขึ้นไปนะคะ สำหรับตัวรูปแบบผลิตภัณฑ์รูปแบบเดิมนั้น มีขนาดกล่องที่ใหญ่ มีน้ำหนักที่มาก ไม่สะดวกต่อการพกพา ถึงแม้จะมีการปรับรูปแบบและขนาดของกล่องให้เล็กลงแล้ว แต่ตัวผลิตภัณฑ์ก็ยังคงมีน้ำหนักที่มาก ดังนั้นจึงไม่เหมาะสำหรับการพกพา ผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ในรูปแบบของสารสกัดให้เป็นผง มีขนาดที่เล็ก มีน้ำหนักที่เบา ง่ายต่อการพกพาไปได้ทุกที่ แต่ยังคงรสชาติ สารอาหาร และวิตามินไว้อย่างครบถ้วน มีรสชาติที่หลากหลาย โดยทั่วไปแล้ว น้ำผลไม้ในรูปแบบซองนั้น เราจะเจอในรูปแบบของส่วนผสมดีท็อกซ์เท่านั้น ดังนั้นจึงได้มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ เป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ของน้ำผลไม้ที่ไม่ผสมดีท็อกซ์เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบน้ำผลไม้ ตำแหน่งผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์น้ำผักและผลไม้รูปแบบซอง ที่สกัดมาเป็นแบบผง แต่ยังคงรสชาติของความอร่อย โดยยังคงคุณค่าของวิตามินและสารอาหารทุกอย่างไว้อย่างครบถ้วน มีขนาดเล็กพกพาไปได้ทุกที่ อร่อยได้ง่ายแค่ฉีกซอง